ว้าว ทุกคนคะดูสิว่า แบบหอยสวยมาก
โอ้เหมือนหอยแมงภู่เลยพี่ฟินเนาะ โอ้โหพี่ฟินลองชิมดูลองชิมดูพี่ฟิน พี่ฟินต้องลองชิมครับไม่งั้นเพื่อนๆไม่รู้ว่ามันจะรสชาติเหมือนหอยแมงภู่หรือเปล่าครับพี่ฟิน
มัน มันจิ้มยังไงอ่ะ
หยิบขึ้นมาเลยหยิบขึ้นมาเลยพี่ฟินหยิบขึ้นมาเลยหยิบ
กิน
จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มพี่วิน
เนี่ยเหรอ
ดึงขึ้นมาเลยลูกหยิบกับมือดึงขึ้นมาเลยกับลูก โอเคลองจิ้มดูครับพี่ฟินครับ ตอนนี้พี่ฟินก็กำลังจิ้มน้ำจุ่มนะครับ นะครับดูนะครับทุกคนอ่าบิสมิลลาห์
อืม
อ่าพี่ฟิน
เลยเลย
อ่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ป๊าป๊ากินนะ อร่อยไหมคะ
อืม รสชาติเหมือนเหมือนหอยแมลงภู่เลยครับ คล้ายๆกันเลย แต่หอยแมลงภู่จะ
มันว่าผมตัวใหญ่
มันกว่าอืม โอเคพี่ฟินลองไม่ลองชิมดูสักหน่อยพี่ฟิน โอเคทุกคนก็ คลิปนี้ก็แค่นี้นะพี่ฟินเนาะ
ใช
นี่นะ
่
ถ้าเกิดใครอยากจะมาหาหอย
แบบเรานะคะก็มาได้เลยนะ
เนาะ ก็ไปเช่าเรือเนาะก็สนุกเนาะเราอย่างน้อยๆเราก็ได้ไปเที่ยวเนาะ
ใช่ แล้วก็แบบตอนเย็นแบบทุกคนเชื่อไหมคือตอนที่เราไปอ่ะ
ไปเที่ยว
น้ำเยอะมากพอขากลับคือแบบ เห็นพื้นทรายเลยอ่ะทุกคนคือแบบมันน้ำมันลดไปเยอะมากๆอ่ะ คือแบบโอ้โหแบบรวดเร็วแบบนี้เลย
ใช่
แล้วนี่คือ
สันหลังมังกรแล้วนี่คือผลงานที่เราไปหากันมาโอ้โหเต็มถาดเลยพี่ฟิน
ใช่กว่า ใช่แล้วกว่าเราจะไปหามาได้แต่ละตัวเนอะทุกคนยากมาก
ถ้าเพื่อนๆจะกินเนาะก็มาได้เนาะที่ อะไรนะตรงนั้นน่ะ
ที่เลยนะ ที่เราไปรับเรือ
หาดทรายยาว
หาดทรายยาวนะคะ
ไปที่หมู่บ้านกลางเนาะบ้านกลางเนาะจะมีรีสอร์ทอยู่แล้วก็ติดต่อบางที่เราแนะนำไปเมื่อกี้เลยนะบาง
ใช่
เจ๊แปะเจ๊แปนเจ๊แปนนะ
เจแปน
แกบริการดีมากครับแกเป็นคนกล้องถ่ายรูปให้ด้วยเดี๋ยวเราจะลงรูปให้ดูด้วยว่ายอถ่ายรูปให้ดูแบบไหนเนาะ
ไปเดี๋ยวไปดูรูปกันดีกว่า ไปกันเลย
ไปเที่ยวกันมา
ใช่ค่ะเป็นไงกันบ้าง
สวยไหมที่ก็ถ่ายให้ฝีมือช่างถ่ายอย่างดีเลย
แล้วก็อย่าลืมใช่ขนาดไม่เอาไกด์เลยนะทุกคนพี่เขาระบายแบบเอยอธิบายแบบละเอียดละเอียดมากเลย
ขนาดไม่เอาไกลนะ ละเอียด อืมถึงอันนี้
แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งที่ช่อง ฟีนฟาร์ แฟมิลี่ ด้วยนะคะเย้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
เอ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บายค่ะ
ลาไปด้วยหอยนะครับวันนี้เราจะลาแบบหอยๆนะครับ หอยนี่หอยล้วนๆครับหอยอย่างเดียวเลยครับไม่หอยปนอะไรเลยฮะ
นี่เราเก็บเองเลยเนาะ
อืม
น้องปลาแฟน